หนังเปิดเรื่องมาที่หัวขโมยคนนี้เขามีชื่อว่าเอนโซ เขาได้ไปขโมยนาฬิกามา แต่แล้วเขากลับโดนตำรวจไล่ล่า เมื่อเขาเห็นดังนั้นเขาจึงได้รีบวิ่งหนีไปเพื่อซ่อนตำรวจ แต่ตำรวจก็ยังตามเขาแบบไม่หยุดหย่อน เอนโซได้เห็นเรือที่จอดอยู่ท่าเรือ เขาจึงได้ไปหลบในเรือลำนั้น แต่ตำรวจก็ยังตามมา เขาจึงได้ตัดสินใจกระโดดลงไปในน้ำ และดูเหมือนว่ามันจะได้ผล ตำรวจนั้นไปแล้ว เขาจึงได้ค่อยๆ ขึ้นมาจากน้ำ แต่แล้วเขาก็พลาดไปเหยียบถังถังหนึ่ง ซึ่งถังนั้นเต็มไปด้วยน้ำสีดำ ซึ่งภายในนี้มันคือสารรังสีร้ายแรง เอนโซได้ตกลงไปภายในถังนั้น เขาได้กระเสือกกระสนจนสามารถขึ้นมาจากถังน้ำนั้นได้ พร้อมกับรีบวิ่งกลับบ้านทันที แต่เมื่อเอนโซมาถึงบ้าน อาการของเขาก็เริ่มแปลกไป เขามีอาการหนาวและไอ เขาจึงได้รีบไปนอนเผื่ออาการมันจะดีขึ้น แต่อาการของเขาก็ได้เป็นแบบนี้ทั้งคืนจนได้มาถึงตอนเช้า ดูเหมือนว่าอาการของเขานั้นจะดีขึ้นมาก และเขาต้องรีบเอานาฬิกาที่เขาขโมยมาได้ไปตีราคาและขายแล้ว เขาได้ไปหาเพื่อนของเขาคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเซอร์คิโอซึ่งเป็นสมาชิกแก๊งยิปซี เขาได้ให้เซอร์คิโอตีราคาและประเมินนาฬิกานี้ให้ และตอนนี้เซอร์คิโอเขากำลังมีงานงานหนึ่งที่ขาดคนอยู่ จึงได้ชวนเอนโซไปทำงานกับเขา ซึ่งเป็นงานง่ายๆ และเอนโซก็ได้ตกลง และก่อนออกไปทำงานเอนโซก็ได้เจอกับลูกสาวของเซอร์คิโอซึ่งเธอมีชื่อว่าอัลเล เธอนั้นเป็นเด็กสาวที่มีพัฒนาการด้านสมองช้า และได้นั่งดูการ์ตูนเรื่องโปรดของเธออยู่ จากนั้นเซอร์คิโอก็ได้พาเอนโซออกไปทำงาน โดยเขาได้ขับรถพาเอนโซมาเจอกับคนสองคนซึ่งมีอาการรอแรมากๆ พวกเขาได้ช่วยกันหิ้วปีกสองคนนี้ขึ้นไปภายในอาคารร้าง ซึ่งสองคนนี้เขานั้นมียาเสพติดอยู่ในท้อง เซอร์คิโอได้เอายาถ่ายมาให้สองคนนี้กิน เพื่อถ่ายเอายาเสพติดออกมา แต่แล้วหนึ่งในสองคนนี้กลับมีอาการชัก เซอร์คิโอจึงได้สันนิษฐานว่าถุงข้างในน่าจะแตกทำให้เพื่อนอีกคนหนึ่งที่เหลือรอดอยู่นั้นเขาได้โมโหเป็นอย่างมาก เขาได้ชักปืนออกมาและยิงเข้าไปที่เซอร์คิโอ เนื่องจากโกรธว่าไม่พาเพื่อนเขาไปโรงพยาบาล เซอร์คิโอที่โดนยิงเขาก็ยังพอมีสติอยู่ เขาได้เข้ามาอัดเจ้าหมอนี่จนเละ แต่แล้วเจ้าหมอนี่มันกลับคว้าปืนได้อีกครั้งหนึ่งและยิงมันมาทางเอนโซที่กำลังยืนอึ้งอยู่ จนทำให้เอนโซพลัดตกลงมาจากตึก ที่ขนาดว่าใครเห็นก็ว่าตาย แต่เมื่อเวลาผ่านไปเอนโซเขากลับฟื้นขึ้นมา เขารีบตั้งสติและเรียบเรียงเหตุการณ์ เขาจำได้ว่าเขาโดนยิงและตกลงมา แต่ทำไมเขาไม่ตาย เอนโซรีบลุกขึ้นและรีบวิ่งหนีจากตรงนี้ทันที จากนั้นหนังก็ได้ตัดภาพมาที่ยิปซีหัวหน้าแก๊งที่เซอร์คิโออยู่ เขาได้มาฉลองและร้องเพลงให้กับแนนซี่หัวหน้าแก๊งอีกแก๊งที่พวกเขาคบค้าสมาคมค้ายากันอยู่ แต่เขาก็ต้องได้รับข่าวร้ายว่าเซอร์คิโอนั้นหายไปพร้อมกับของพวกเขาเป็นจำนวนมาก แนนซี่ที่ได้เห็นอาการจึงได้ถามไปว่าได้รับของที่เธอส่งให้แล้วใช่ไหมทำให้ยิปซียิ่งหน้าเสียเข้าไปใหญ่ ในด้านของเอนโซเขาก็ได้รีบกลับมาที่อพาร์ตเมนต์ของเขา และเขาก็ได้เจอกับอัลเล เธอได้ถามหาพ่อของเธอ ซึ่งเอนโซก็เงียบและรีบเข้าห้องไป เขาได้รีบมาที่หน้ากระจกและถอดเสื้อออกเพื่อดูแผลของเขา ซึ่งเขานั้นโดนยิงจริงๆ ซึ่งน่าแปลกที่เขานั้นไม่รู้สึกเจ็บปวดอะไรเลย แต่ในระหว่างนั้นอัลเล่เธอก็ได้มายืนที่หน้าห้องของเขา และได้เคาะประตูไม่หยุดและถามหาพ่อของเธอ มันได้กวนใจเอนโซเป็นอย่างมากทำให้เขาโมโห และได้เดินตรงไปที่หน้าประตู พร้อมกับต่อยประตูเพื่อทำให้อัลเลนั้นหยุดพูด แต่เขาก็ต้องตกใจกับแรงที่เขาต่อยประตูไปนั้นมันได้ทะลุประตูไปเลยโดยความตกใจที่แรงของตัวเองมากขนาดนี้ เขาจึงได้หาอะไรมาทดสอบแรงของเขาดู และเขาก็พบว่าตัวของเขานั้นมีแรงมหาศาล เมื่อเห็นว่าตัวเองมีแรงขนาดนี้ เขาไม่รอช้า เขาได้รีบออกไปข้างนอกไปที่ตู้ ATM และงัดตู้ ATM ออกมาทั้งตู้ ซึ่งเขาก็สามารถทำมันได้และสามารถขโมยเงินจากตู้ ATM มาได้จำนวนหนึ่ง เขาได้ดีใจมากพร้อมกับซื้อของเข้าบ้านอย่างมีความสุข จากนั้นเขาก็ได้มานอนพัก จนในวันรุ่งขึ้น ร่างกายของเขาที่โดนยิงกลับหายเป็นปกติ เขาไม่ค่อยเข้าใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น แต่เขาก็ได้มองว่าชีวิตของเขากำลังเปลี่ยนไปในทางที่ดี ตัดภาพมาที่ยิปซี ตอนนี้มันได้มาที่ห้องของเซอร์คิโอ พร้อมกับมาถามอัลเลว่าเซอร์คิโอนั้นอยู่ที่ไหน แต่ด้วยความที่อัลเลเธอนั้นสติไม่ค่อยสมประกอบสักเท่าไหร่ เธอก็ได้พูดวนไปวนมา จนทำให้ยิปซีนั้นโมโหให้อัลเลนั้นเปิดประตูเพื่อหาของของพวกมัน ซึ่งในตอนนั้นเองเอนโซก็ได้เปิดประตูออกมาจากห้อง และก็ได้เห็นพวกยิปซี แต่เขาก็ทำเป็นไม่สนใจเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและเดินผ่านไป ส่วนยิปซีและลูกน้องก็ได้เข้าไปค้นภายในห้องของอัลเล จนได้ไปหยิบโดนเครื่องเล่นเกมตัวโปรดของเธอทำให้เธอเกิดคลั่งขึ้นมา และพวกมันก็ตรงเข้าไปทำร้ายเธอ ในตอนนั้นเองกลับมีชายคนหนึ่งสวมหน้ากากเข้ามาและมาจัดการกับพวกมัน ซึ่งก็คือเอนโซนั่นเอง เขาได้จัดการกับลูกน้องของยิปซีได้อย่างง่ายดายแต่ยิปซีมันกลับจับตัวเอนเล่เป็นตัวประกัน แถมในตอนที่เอนโซเผลอมันก็ได้ใช้มีดปักเข้าไปที่ขาของเอนโซและที่เท้าของเขา จนทำให้นิ้วเท้าของเอนโซนั้นขาด จากนั้นยิปซีมันก็สามารถหนีรอดไปได้ ส่วนเอนโซที่ได้รับบาดเจ็บและเห็นว่าอัลเล่อยู่คนเดียวไม่ได้แน่นอน จะได้พาอัลเล่กลับไปที่ห้องของเขาก่อน มันทำให้อัลเล่รู้ว่าคนที่ช่วยเขาก็คือเอนโซ และเธอก็มองเอนโซเป็นซูเปอร์ฮีโร่ที่เธอนั้นดูมาโดยตลอด จากนั้นเธอก็ได้เห็นสภาพห้องของเอนโซและพบว่าเอนโซนั้นขโมยตู้ ATM มา เธอจึงได้พูดกับเอนโซว่าฮีโร่ไม่ควรขโมยแบบนี้มันไม่ดี ฮีโร่ต้องออกช่วยประชาชน และได้เทศนาเอนโซแบบนี้ไปเรื่อยๆจนทำให้เอนโซนั้นรำคาญ เพราะตอนนี้เขากำลังต่อนิ้วเท้าของเขาอยู่ พร้อมกับจำได้ว่ากล่องแว่นของยิปซีมันตกอยู่ภายในห้องนั้น และเขาก็ได้เก็บมา พร้อมกับเปิดมันออกและพบว่าในนั้นมันมีแผนที่ที่ทำอะไรบางอย่าง เขาจึงได้ไล่อัลเลให้ไปนอนได้แล้ว และเขาก็ได้เข้านอนด้วย แต่พอถึงตอนเช้าเขาก็ได้พบว่าทีวีของเขามันได้เปิดขึ้น ซึ่งคนที่ดูนั่นก็คืออัลเล ทำให้เอนโซได้ดุอัลเลว่าอย่ามายุ่งกับของของเธออีก แถมเอนโซก็ต้องเซ็งอีกครั้งหนึ่งที่นิ้วเท้าของเขาที่ต่อไว้เมื่อคืนมันต่อไม่ติด ตอนนี้เขามีเรื่องให้คิดมากเกินไป และเขาก็คิดว่าเขาคงเลี้ยงอัลเลไม่ได้ จึงอยากจะพาอัลเลไปส่งที่สถานสงเคราะห์ ส่วนในฝั่งของยิปซี่เขาก็ได้มาที่ที่นัดหมายเพื่อนัดส่งของของเขาอีกครั้งหนึ่ง ในระหว่างนั้นเขาก็ได้เห็นคลิปที่กำลังเป็นไวรัล ซึ่งมันเป็นคลิปของชายคนหนึ่งที่ขโมยตู้ ATM ด้วยแรงอันมหาศาลของเขา เขาจึงได้สันนิษฐานว่าเจ้าหมอนี่มันอาจจะเป็นคนเดียวกันกับที่อัดเขาเมื่อคืน จากนั้นยิปซีจึงได้กลับมาที่ฐานทัพของเขา และได้เจอกับลูกน้องของแนนซี่2คนที่มาทวงของหรือไม่ก็เอาเงินมาให้พวกเขาสักทีทำให้ยิปซีนั้นโมโหเป็นอย่างมากที่เขาต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ และเขาก็ได้วางแผนเพื่อจะปล้นรถขนเงิน ซึ่งมันก็คือแผนที่ที่เขาเก็บไว้ภายในกล่องแว่นนั่นเอง ในขณะเดียวกันตอนนี้เอนโซเขาก็ได้รู้แล้วว่าแผนที่นี้คือแผนที่เดินทางของรถขนเงิน เขาจึงได้มาดักตามสถานที่ที่แผนที่ mark เอาไว้เช่นกัน ซึ่งพวกยิปซี่มันก็ได้มาที่นี่ดักรอรถขนเงินเหมือนกัน และในขณะที่พวกมันกำลังจะลงมือ มันกลับได้เห็นว่ามีชายสวมหน้ากากเข้าไปปล้นรถขนเงินตัดหน้าพวกมัน เอนโซได้ปาหินใส่รถขนเงิน เมื่อรถหยุดลงแล้ว เขาก็ได้ไปที่หลังรถใช้แรงอันมหาศาลของเขางัดประตูรถออกและขโมยเงินออกไป ยิปซีที่เห็นก็ได้กราดยิงใส่เอนโซแต่มันก็ไกลเกินไปและไม่โดน แต่ก่อนที่ตำรวจจะมาพวกยิปซีมันก็ต้องหนีไปก่อน ส่วนเอนโซที่เขาได้เงินมามากมาย เขาก็ได้กลับมาที่ห้องออกไปซื้อโยเกิร์ตของโปรดและไปซื้อโปรเจคเตอร์เพื่อมาเปิดดูการ์ตูนเรื่องสติลจีกซึ่งเป็นการ์ตูนเรื่องเดียวกันกับที่อัลเลนั้นชอบดู จนได้มีเสียงเคาะประตูนั้นดังขึ้น ได้มีตำรวจ2คนได้มายืนอยู่ที่หน้าประตูห้องของเขา แต่ที่ตำรวจ2คนนี้มาก็เป็นเพราะว่าอัลเลหนีออกมาจากสถานสงเคราะห์ เมื่อเขาเห็นจึงได้รีบพาอัลเลเข้ามาในห้องก่อนที่ตำรวจจะสงสัย และเมื่ออัลเลได้เห็นว่าตอนนี้เอนโซกำลังดูการ์ตูนเรื่องโปรดของเธอ เธอจึงได้ขอดูด้วย ซึ่งในระหว่างดูเธอก็ได้เผลอไปจับมือเอนโซจนทำให้เขานั้นเกิดอารมณ์และกำลังจะมีอะไรกับเธอ แต่อัลเลที่รู้ว่าเอนโซนั้นกำลังจะทำอะไร เธอก็ได้บอกเอนโซว่าอย่าทำอะไรเธอเลยพร้อมกับร้องไห้ จนทำให้เอนโซนั้นรู้สึกผิดและเข้าไปกอดเธอเพื่อปลอบใจเธอ จากนั้นวันต่อมาจึงได้พาเธอไปที่สวนสนุกให้เธอได้เที่ยวเล่นตามใจของเธอเพื่อเป็นการขอโทษ จากนั้นเขาก็ได้พาอัลเลไปเดินห้างต่อ ในระหว่างที่เดินห้างอัลเลเธอก็ได้เจอกับชุดเจ้าหญิงที่เธอนั้นอยากได้ จึงได้ขอร้องเอนโซให้ซื้อให้เธอ ซึ่งเอนโซก็ยอมตกลงที่จะซื้อให้ เธอนั้นดีใจมากและรีบไปลองชุดทันที พร้อมกับเรียกให้เอนโซเข้ามาดูชุดของเธอด้วยความดีใจ โดยความไร้เดียงสาของอัลเล เธอก็ได้จูบขอบคุณเอนโซจนทำให้เอนโซนั้นห้ามตัวเองไม่ได้อีกต่อไปแล้ว เขาได้มีอะไรกับอัลเลภายในห้องลองเสื้อ และเมื่อทุกอย่างจบลงเขากลับคิดโกรธตัวเองที่ทำอะไรแบบนั้นลงไป ซึ่งอัลเลก็ได้โกรธเขาด้วยเช่นกัน อัลเลได้บ่นเอนโซยกใหญ่ว่าเขาไม่ควรทำแบบนั้นกับเธอ จากนั้นเอนโซจึงได้หันกลับไปพูดกับอัลเลว่าเซอร์คิโอพ่อของเธอนั้นตายแล้ว ทำให้อัลเลนั้นเสียใจมากและรีบวิ่งหนีไป เธอได้รีบวิ่งไปขึ้นรถราง เอนโซเมื่อเห็นดังนั้นเขาจึงได้ไปที่รถรางและใช้กำลังของเขายกรถออกมาจากรางทำให้คนแถวนั้นนั้นตกใจมาก และได้ถ่ายคลิปวิดีโอของเขาไว้ เอนโซได้ขึ้นไปบนรถรางพร้อมกับง้ออัลเลจนทำได้สำเร็จ แต่เขาก็ได้รู้ตัวทีหลังว่าตอนนี้มีคนถ่ายคลิปเขาเอาไว้เต็มไปหมด แต่ทันใดนั้นก็เกิดเหตุระเบิดขึ้น ทุกคนนั้นชุลมุนวุ่นวายกันหมด ทำให้เอนโซและอัลเลได้หนีออกไปจากเหตุการณ์นี้ได้ และหนังก็ได้ตัดภาพมาที่ยิปซี ตอนนี้เขาได้มาหาเพื่อนของเขาคนหนึ่งเพื่อกู้เงินและเอาไปคืนแนนซี่ แต่ในตอนนั้นเองแนนซี่และแก๊งก็ได้บุกเข้ามาหายิปซีพร้อมกับยิงเพื่อนของยิปซีไป และจับตัวยิปซีมามัดมือเอาไข่ยัดปากพร้อมกับราดน้ำมัน ยิปซีนั้นพยายามบอกกับแนนซี่ว่าเขามีเงินมาคืนแนนซี่แล้ว แต่แนนซี่ก็ไม่ฟังจุดไฟขึ้นทันทีทำให้ยิปซีร้องไห้อย่างน่าสมเพชมากๆ แต่แล้วแนนซี่และลูกน้องเธอกลับหัวเราะสภาพของยิปซีเพราะเธอแค่ล้อเล่นเท่านั้น จนในตอนนั้นเองเพื่อนของยิปซีที่โดนยิงไปก่อนหน้านี้ เธอนั้นไม่ตาย เธอได้ลุกขึ้นมา และยิงสาดกระสุนใส่ลูกน้องของแนนซี่ ในฝั่งของยิปซีเมื่อได้สติมันจึงได้หยิบปืนขึ้นมาและยิงใส่ลูกน้องของแนนซี่ด้วย แต่ตัวของแนนซี่เองเธอนั้นสามารถหนีรอดไปได้ทำให้ยิปซีนั้นโมโหเป็นอย่างมากหันกลับมายิงเพื่อนของตัวเองตายซะงั้น ส่วนในฝั่งของเอนโซเขาก็ได้พาอัลเล่มาดูศพพ่อของเธอ เธอก็ได้ร้องไห้พร้อมกับลาพ่อของเธอเป็นครั้งสุดท้าย จากนั้นเอนโซก็ได้พาอัลเล่กลับมาที่ห้อง ส่วนในฝั่งของยิปซีที่เอาชีวิตรอดกลับมาได้ มันก็ได้ดูโทรทัศน์และได้เห็นข่าวชายที่ขโมยตู้ ATM และหน้าของชายคนนี้ก็คือเอนโซ มันและลูกน้องอีกหนึ่งคนที่ยังเหลือรอด มันได้คิดอะไรบางอย่างออก และไปสะกดรอยตามเอนโซทันที ซึ่งตอนนี้เอนโซที่กลับมาห้องเพื่อหยิบเงิน และชวนอัลเล่หนีไปกับเขา เพราะตอนนี้ตัวตนของเขาถูกเปิดเผยแล้ว เขาได้พาอัลเล่ขับมอเตอร์ไซค์หนีออกไปนอกเมืองโดยที่ไม่รู้เลยว่ายิปซีกำลังสะกดรอยตามเขาอยู่ จากนั้นเอนโซจึงได้พาอัลเล่ไปพักที่โรงแรมแห่งหนึ่ง แต่ยิปซีก็ได้เปิดประตูห้องของเอนโซเข้ามาพร้อมกับยิงยาสลบใส่เอนโซทำให้เขานั้นสลบไปและเมื่อเขาตื่นขึ้นก็ได้พบว่าตัวของเขาโดนเทปพันไว้รอบตัวและไม่สามารถขยับตัวได้ แถมอัลเลก็ยังโดนลูกน้องของยิปซีจับไว้ในรถตู้และกำลังจะข่มขืนเธอ ยิปซีได้ให้เอนโซบอกถึงแหล่งพลังว่าเขาเอาพลังนี้มาจากไหน เอนโซที่เห็นว่าอัลเลกำลังจะโดนทำร้าย เขาจึงได้ยอมบอกและนำทางยิปซีไปที่แม่น้ำที่เขานั้นตกลงไป โดยเขานั้นบอกว่าภายในนี้มันจะมีถังกัมมันตรังสีอยู่ เขานั้นตกลงไปภายในถังนี้และเขาก็ได้รับพลังมา ยิปซีที่ไม่ไว้ใจจึงได้บอกให้เอนโซลงไปเอาถังนี้ขึ้นมาให้กับเขา ส่วนในด้านของลูกน้องยิปซีตอนนี้มันเห็นอัลเล่และมันก็ได้เกิดอารมณ์และพยายามจะข่มขืนเธอ แต่เธอก็ได้หยิบเข็มที่อยู่แถวนั้นแทงเข้าไปที่ข้อของเจ้าคนนี้จนมันนั้นได้ล้มลง ส่วนตัวเธอก็ได้วิ่งหนีออกมา ในฝั่งของยิปซี่ที่ติดต่อลูกน้องของตัวเองไม่ได้ มันก็ได้ร้อนใจบอกให้เอนโซรีบเอาของขึ้นมาให้กับมัน ซึ่งในตอนนั้นเองแนนซี่และแก๊งที่ได้แค้นยิปซีเป็นอย่างมาก เธอก็ได้ขนลูกน้องมาที่นี่เพื่อจัดการกับยิปซีเป็นเวลาเดียวกันกับที่อัลเลได้วิ่งมาทางนี้พอดี เมื่อยิปซีเห็นว่าอัลเลวิ่งมา มันจึงได้วิ่งเข้าไปหาอัลเลและจับตัวเธอเป็นตัวประกัน ซึ่งแน่นอนว่าพวกแนนซี่เมื่อเห็นดังนั้น พวกเธอก็ไม่สนใจ กลางยิงเข้าไปทางอัลเลและยิปซีแบบไม่หยุดทำให้อัลเลเธอนั้นได้ล้มลง ส่วนยิปซีมันก็ได้พยายามเดินไปทางกัมมันตรังสีเพื่อจะลงไปที่นั่นให้ได้ แต่มันก็ไปไม่ทันโดนแนนซี่จับตัวเอาไว้ได้ก่อน พวกมันได้ราดน้ำมันใส่ยิปซีอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับจุดไฟเผา มันได้ร้องด้วยความเจ็บปวดและตกลงไปภายในถังกัมมันตรังสี และเมื่อทุกอย่างจบลงพวกแนนซี่มันก็ได้หนีไป ในฝั่งของเอนโซที่เห็นว่าอัลเลนั้นล้มอยู่ เขาก็ได้รีบเข้าไปช่วยเธอ แต่มันก็ไม่ทันแล้ว เธอโดนยิงไปหลายนัด ในเวลาต่อมาไม่นาน เธอนั้นก็ได้สิ้นใจลง ในวันต่อมายิปซีที่ตกลงไปภายในถังกัมมันตรังสี มันก็กลับฟื้นขึ้นมาและมันไม่ตาย ยิปซีได้ตรงไปที่รังของแนนซี่ทันที บุกเข้าไปคนเดียว ตั้งกล้องและเปิดเพลง จากนั้นก็บรรเลงฆ่าลูกน้องของแนนซี่จนได้เหลือเพียงแนนซี่คนเดียว มันจึงได้จับแนนซี่เต้นรำกับมันและรัดคอเธอจนเธอนั้นได้เสียชีวิตลง และเมื่อการแก้แค้นจบลง เขาก็ได้ออกสำรวจรังของแนนซี่ และก็พบระเบิด เขาจึงได้ยิ้มออกมาด้วยความดีใจ และหนังก็ได้ตัดภาพมาที่เอนโซ สภาพของเขาตอนนี้นั้นสิ้นหวังเป็นอย่างมากที่อัลเลได้เสียไป เขาได้เดินไปเรื่อยๆอย่างไร้จุดหมาย จนได้มีตำรวจลาดตระเวนคันหนึ่งขับมาเจอเขาและจอดรถกระทันหันเพื่อดูเอนโซ มันทำให้รถคันหนึ่งที่ขับมาด้านหลังของตำรวจหักหลบอย่างแรงจนรถคันนั้นได้พลิกคว่ำตำรวจรีบไปช่วยเหลือคนในนั้นทันที และเธอที่ออกมาได้จึงได้บอกว่าลูกสาวของเธอนั้นติดอยู่ในรถ เอนโซที่เห็นเหตุการณ์จึงรีบวิ่งเข้าไปช่วยลูกสาวของเธอที่ติดอยู่ในรถ และในขณะที่รถกำลังจะระเบิด โชคดีที่เอนโซสามารถช่วยทั้งสองคนออกมาได้ทันทำให้พวกเขานั้นรอด มันทำให้เอนโซนึกถึงคำพูดของอัลเลที่ว่าถ้าพวกเรามีพลังก็ต้องออกช่วยเหลือประชาชน แต่ในตอนนั้นเองเขากลับเหลือบไปเห็นทีวีเป็นคลิปที่ยิปซี่มันตั้งกล้องถ่ายเอาไว้ที่เข้าไปถล่มพวกลูกน้องของแนนซี่ และท้ายคลิปมันก็ได้พูดทิ้งท้ายไว้ว่ามันจะไปทำการระเบิดผู้คนครั้งใหญ่ เอนโซจึงได้เหลือบมองถนนที่ตอนนี้เขาได้เห็นว่ารถติดเพราะเกิดอุบัติเหตุด้านหน้า ผู้คนที่รถติดอยู่นั้นพวกเขากำลังไปเชียร์ฟุตบอล เขาจึงได้นึกขึ้นได้ว่ามันต้องไปวางระเบิดที่สนามฟุตบอลแน่เพราะคนเยอะที่สุด เขาไม่รอช้ารีบเข้าไปหาเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่ขับมอเตอร์ไซค์อยู่ และขอยืมมอเตอร์ไซค์เขาเพื่อขับไปที่สนามบอล ทันทีที่มาถึงเขาก็ได้เจอกับยิปซี่จึงรีบตรงเข้าไปอัดยิปซี่ แต่เขาก็ต้องพบว่ายิปซี่นั้นมีพละกำลังเท่ากันกับเขาทำให้พวกเขาทั้งสองคนทำอะไรกันไม่ได้ แต่ในจังหวะนั้นเองยิปซี่กลับทำรีโมทระเบิดตกทำให้เอนโซกำลังจะไปหยิบรีโมทแต่ยิปซีที่เห็นมันกลับคว้ารีโมทและรีบวิ่งหนีออกไป พวกเขาได้วิ่งไล่กันเข้าไปในสนาม แต่ละยิปซีมันกลับกระโดดลงมาจากสนามเพื่อออกมาด้านนอกแน่นอนว่าเอนโซนั้นก็ได้กระโดดออกมาเช่นกัน ซึ่งยิปซีมันได้เข้าไปภายในรถพยาบาลที่มันขโมยมา ภายในนั้นมันได้ตั้งระเบิดเอาไว้ เอนโซที่ได้เห็นยิปซีทำอย่างนั้น เขาก็ได้ไปจัดการกับยิปซีพร้อมกับขโมยรถพยาบาลมา และตั้งใจจะขับออกไปนอกเมือง แต่ตำรวจกลับมาดักทางเขาเอาไว้ทำให้เขาลงจากรถพยาบาล และเข็นรถพยาบาลไปทางตำรวจ พร้อมกับเข้ามาอุ้มระเบิดและวิ่งหนีไปแทน เขาได้วิ่งขึ้นไปบนสะพาน และตั้งใจจะเอาระเบิดนี้โยนลงน้ำซึ่งในตอนที่เขากำลังจะโยนนั้นยิปซีก็ได้เข้ามาขวางเอาไว้ พร้อมกับเข้ามาปรับเวลาระเบิดให้มันเร่งเร็วขึ้น เอนโซที่เห็นว่านี่มันไม่ทันแล้ว เขาจึงได้คว้าระเบิดพร้อมกับตัวของยิปซีและกระโดดลงน้ำไปพร้อมกัน จนระเบิดมันได้ทำงานระเบิดทั้งสองคนไป ซึ่งแรงระเบิดนั้นมันแรงมากทำให้หัวของยิปซีนั้นกระเด็นขึ้นมาจากน้ำส่วนฝั่งของเอนโซเขาได้รับแรงระเบิดน้อย เพราะว่ามีตัวของยิปซีนั้นบังระเบิดเอาไว้ แต่ยังไงเขาก็ได้รับผลกระทบเยอะอยู่ดีทำให้ตัวของเขาค่อยๆจมลงไปในน้ำและเมื่อเหตุการณ์นี้จบลง นักข่าวก็ได้ทำข่าวเรื่องของเอนโซนำเสนอข่าวเขาในด้านที่ดีว่าตัวของเขานั้นได้ใช้พละกำลังเพื่อช่วยเหลือประชาชน เขาเป็นดั่งฮีโร่ที่ปรากฏตัวออกมาทำให้ผู้คนที่อยู่ในสังคมที่เสื่อมโทรมได้รับกำลังใจอีกครั้ง แต่น่าเสียดายที่เขานั้นได้จากพวกเราไปแล้ว แต่ในความเป็นจริงเอนโซนั้นยังไม่ตาย เขานั้นสามารถรอดชีวิตมาได้ และเขาก็ได้สวมหน้ากากพร้อมกับตัดสินใจว่าชีวิตที่เหลืออยู่ของเขาเขาจะอุทิศในการช่วยเหลือประชาชน จากนั้นหนังเรื่องนี้ก็ได้จบไปครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่อง They Call Me JEEG ในฝั่งของคะแนน IMDb ให้เรื่องนี้ไปถึง 7 คะแนน ส่วนในด้านของเว็บ Rotten Tomato นักวิจารณ์ให้ไปที่ 75%คนดูให้ไปที่ 77%ครับ ซึ่งสุดท้ายนี้หากทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปถัดไปอย่าลืมนะครับ ถ้านึกถึงหนังให้นึกถึงนอฟขอบคุณทุกคนมากๆเลย สวัสดีครับ